จ้าวันที่สิบหกเจอกันอย่าพิมพ์ตัวเลขบ่อยนะจ๊ะ แล้วแม่ก็หวังว่า แม่หวังว่าไหว้ครูปีนี้จะอบอุ่นกว่าทุกๆปีที่ผ่านมานะคะเพราะอะไรก็เพราะกำลังใจดีๆจากพวกคุณนี่แหละค่ะ นะ กำลังใจจากทุกคนเลย ร่วมแรงร่วมใจอะไรก็ดีใช่นี่คือสโลแกนของเรานะคะ ไม่รู้อ่ะแม่ไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกไลฟ์สดไม่ต้องถามแม่เลยต้องถามแนทเพราะแม่แนทจะติดต่อใครยังไงแม่ไม่ค่อยรู้เรื่องค่ะ อืม ใช่ค่ะเราก็อยู่ตามภาษาครอบครัวเล็กๆของเรานะคะเราก็หากินกันไปไม่ได้คิดอะไรมากมายค่ะ มีงานก็ทำไปทำงาน ให้มันดีที่สุด ให้สมกับที่คนดูรักเราเราก็ทำให้ดีที่สุดอะค่ะ เอ่อสโลแกนสั้นๆใช่ รอที่สระบุรีค่ะค่ะเจอกันนะคะ แล้วก็ขอบคุณเจ้าภาพทุกท่านที่มาจองคิวปีหน้าหลายเจ้าแล้วขอบคุณมากนะคะ ปีหมายถึงปีหกแปดช่วงเดือนตุลาพฤศจิกาธันวาอะไรเงี้ยขอบคุณมากนะคะ ค่ะน้องนุ่นเป็นเด็กดีอยู่แล้วตามธรรมชาติอะตัวตนเขาเป็นเด็กดีเป็นเด็กตลก น่ารักดีอะค่ะขำๆดี <coughs> ใช่ฝนตกหนักมากค่ะ ตกแบบออกจากบ้านไม่ได้ค่ะ โอ้ยไม่สวยแล้วแม่ โอ้ยขอบคุณค่ะ จ้าขอบคุณที่รักกันจ้า แม่ก็ปลื้มใจนะว่าอืม อย่างน้อยยังมีคน คนทั่วๆไปกลุ่มใหญ่ๆอย่างรักบ้านเราถึงว่าเราจะเป็นลิเกคณะเล็กๆครอบครัวเล็กๆนะคะ ท่านผู้ชมก็ยังให้การตอบรับเราไม่ว่าจะเป็นครอบครัวแม่ครอบครัวคุณพ่อสอนรักและพ่อสอนรักได้เป็นคนดีมากนะคะเมื่อวันนั้นที่สู่อ้อมกอดอะ เมื่อวันที่ห้าแม่นั่งคุยกับพ่อสอนรักเป็นชั่วโมงเลยนะ เรามีความรู้สึกว่าเออผูกพันนะเขาอะเขาคุยดี จะจริงใจมากอะคุณพ่อสอนรักอะเขาเป็นคนสมถะมากนะคะ เป็นคนง่ายๆเป็นคนพูดจาดีมากค่ะคุณพ่อสอนรักเนี่ย อืมเขาเป็นคนดีมากนะคะคนดีคนหนึ่งเลย เอาอีกแหละ มันเตือนอะไรอะคะ นี่แม่ทำผิดอะไรโดนเตือนอีกแหละ อืม สวัสดีค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ใช่อ่ะบ้านแม่เรามองว่าเราไม่ซับซ้อนนะคะ ใช่เสียงฝน เราก็หากินกันไปนะคะ หากินกันไป มีหน้าที่ก็ทำกันไป ไม่ต้อง ไม่ต้องอะไรมากมาย ทำงานวันนั้นให้ดีและให้จบ เนี่ยเราไม่คิดอย่างเงี้ยค่ะ นี่ตั้งเป้าแล้วพรุ่งนี้ไปนี่ ปลืนไปนั่น ปเรื่องไปนี่ เล่นเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ย อืม ใช่ คุณพ่อสอนรักเป็นคนดีมาก โอ้ ขอบคุณดอกกุหลาบค่ะ ฝนตกค่ะ อืม โอ้โห ป้านีแกงใต้ให้ดอกกุหลาบเยอะแยะเลย ขอบคุณค่ะ เออ อ๋อ มันแจ้งเตือนเพราะเสียงฝนแล้วเราจะทำไงเอ่ย เออ แปลกนะ อ่าเบาเสียงหน่อย หูย ให้ดอกกุหลาบเยอะแยะเลย สวัสดีค่ะ ไม่เจอกันเลยนะคะ คุณพี่ <laughs> คุณแม่สบายดีไหมคะ อืม โอ้ย ให้ดอกกุหลาบเยอะเลยอ่ะ โอ้ย ขอบคุณจ้า ขอบคุณจ้า โอ้โห ดอกกุหลาบร้อยกระดอกแล้ว ว้าย ตายแล้ว อะไรขนาดนี้ ขอบคุณค่ะ อืม โอ้ สวัสดีค่ะ ไม่สบายงั้นสองสามวันแล้วค่ะ โอ้โห ไม่สบายเหมือนกันค่ะ ขอให้คุณแม่หายไวๆนะคะ ยังไงบอกแม่ แล้วก็ชุด ชุดพี่ตามไปดูลูกชายมันค่ะ โอ้โห นี่ให้ดอกกุหลาบอะไรมากมายขนาดนี้ ขอบคุณมากค่ะ ป้านีแกงใต้ ว้าว ว้าว โอ้โห ดูดิเขาจะหยุดที่เท่าไหร่ <coughs> ขอบคุณทีมเคาะจอเคาะใจค่ะ สองร้อยผ่านไปแล้วค่ะ ขอบคุณ โอ้ เปิดการมองเห็นเลย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากนะคะ โห ตื่นเต้นดอกกุหลาบเยอะมากเลยอ่ะ โอ้โห อืม สองร้อยกระดอกแล้วค่ะ สองร้อยห้าสิบแล้วค่ะ อืม อ๋อ ค่ะ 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 ว่างก็เรียนเชิญนะคะ พี่งานไหว้ครูที่บ้านเดือนหน้านะคะ โอ้ย ปานีแกงใต้ ขอบคุณหัวใจสีส้มค่ะ สามร้อยดอกผ่านไปแล้วค่ะ <laughs> โอ้โห นี่เป็นประวัติศาสตร์เลยนะคะเนี่ย โอ้ย ขอบคุณค่ะ อ้าวพวกเราปรบมือให้ป้านีแกงใต้หน่อยเร็วส่งดอกกุหลาบเยอะมากเลย วันนี้เล่นที่ไหนคะแม่ หนูไม่รู้ได้ไงคะเนี่ย เขาไปเชียร์พ่อสอนรักกันเต็มโคราชแล้วค่ะ เข้ากลุ่มแล้วดีมากค่ะ โอ้โห พี่กดดอกกุหลาบขนาดนี้เลยเหรอคะสี่ร้อยดอกแล้วค่ะโอ้โห จะเอามีซัวภูเก็ตไปฝากงานไว้ครูได้ค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณเพชรวิเชียร บารมีน่ารักขอบคุณมากค่ะ รถไฟต้องมาแล้วแม่เออ คุณป้านี่แกงตาโหย โอ้โหตายแล้วสี่ร้อยกว่าดอก <coughs> อือหือ ห้าร้อยดอกผ่านไป <laughs> โอ้ย อะไรกันนี่ ไม่ได้ไปจ้าแม่ยังนั่งอยู่บ้านเลยถ้าไปโคราชออกตอนนี้ก็คงไม่ทันนะลูก อุ๊ย ป้านี่ยังไม่หยุดค่ะ ห้าร้อยห้าสิบหกดอกปรบมือขอบคุณมากค่ะ <laughs> ขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณป้านีแกงใต้ค่ะผู้พิชิตดอกกุหลาบวันนี้ไปแล้วห้าร้อยกว่าดอกนะคะ อืมไปเชียร์สามหนอ ก็ปรบมือหน่อยค่ะ อืม ใช่ป้านีแกงใต้สุดยอดมากค่ะ ไปแล้วจ้าเขาไม่ได้กลับมาบ้านนะจ้าเมื่อวานนี้คือนอนนู่นเลยหาที่พักแถวโคราชเลยจ้ะแล้วก็วันนี้ไปใกล้ๆหน่อยนะคะไม่ต้องตีกลับมาบ้านไกลมากค่ะ ราชบุรีกับโคราชนี่ไกลมากนะคะ คือขับรถมาถ้ารถติดๆห้าหกชั่วโมงไม่ถึงนะคะ วันนั้นแม่กลับมาตอนเย็นโอ้โห เมื่อวันอาทิตย์ที่แล้วอะ สวัสดีทุกคนนะคะ ซื้อกลุ่มปิดกันเยอะๆแล้วก็ ซื้อเนิ่นๆจะได้เข้าได้ง่ายๆจะได้ไม่ต้องประสบปัญหาคือ เอ่อ ทำไมเข้าไม่ได้สักทีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ขอบคุณที่รักบ้านบารมีค่ะป้านีแกงใต้ป้านีแกงใต้นี่จะได้มางานไหว้ครูไหมคะ อยากให้มานะคะ ซื้อทุกกลุ่มเป็นกำลังใจดวงน้อยๆค่ะแม่โอ้โหถึงกำลังจะดวงน้อยๆไงก็เป็นกำลังใจที่ดีที่สุดอะค่ะ อยากไปมากเลยมานะคะถ้ามาได้มานะคะ ข้อความไอ้ตรงนี้มันขึ้นเนี่ยเนี่ยตรงนี้มันขึ้นแดงๆข้อความจำกัดคืออะไรอะคะ คืออะไร ใช่ค่ะ วันนั้นรถติดมากโหแม่กลับมาตั้งแต่ออกจากโคราชห้าโมงถึงบ้านห้าทุ่มครึ่งอะ โอ้รถติดสุดๆ ขอบคุณทีมเคาะจอเคาะใจขอบคุณตอตอน่ารักนะคะ ซื้อเรียบร้อยทุกกลุ่มโหน่ารักมากค่ะ ทุกคนคือกำลังสำคัญนะคะ เราก็จะสร้างผลงานดีๆให้ ผู้ชมได้ดูกัน ใช่ค่ะ ซื้อไว้แล้วเก็บไว้ดูย้อนหลังได้นะคะ มีแถวชุกกะเพราไม่มีเลยจ้างานเงียบมากเลยแถวนั้น โอ้โหรถติดมากเป็นประวัติศาสตร์เลยวันนั้นติดแบบโอ้โห มากมาย นอนรอในกลุ่มแล้วค่ะ ขอรถไฟจากใครสักกระบวนได้ไหม ขอบคุณค่ะ ใจช่วยแม่จ้าขอบคุณมากจ้า ดีใจนะคะทุกทุกคนเป็นแรงสนับสนุนที่ดีค่ะทุกคนเนี่ยเป็นแรงสนับสนุนให้แม่และครอบครัวแม่และครอบครัวพ่อสอนรักได้สู้และเดินกันต่อไปในเส้นทางสายนี้นะคะ โอ้ยขอบคุณจ้าขอบคุณอุ้มใจมาให้แม่นะจ๊ะ พ่อสอนรักเขาเสียงดีอยู่แล้วหนุ่มๆเหมือนนักกลัวเขาจะร้องเพราะยิ่งกว่านี้อีกนะคะ สวัสดีค่ะ ได้ค่ะได้ค่ะ ฝากตาป้อมาได้ค่ะ ขอบคุณค่ะช่วยกันเชียร์ช่วยกันชมนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ อันนี้มันเขียนข้อความจำกัดคืออะไรอะ ไม่ได้ไปจ้า ขอบคุณที่รักบ้านเรา ใช่คุณพ่อสอนรักเขาเสียงดี แสดงว่าหนุ่มๆเนี่ยเขาคงเป็นคนที่เล่นลิเกดีแล้วก็ร้องลิเกเพราะมาก ก็ไม่หายละจ้ะเป็นหวัดนี่หายยากมากจริง ฝากเป็นกำลังใจนะจ๊ะคืนนี้ไปกันเยอะๆแล้วก็พรุ่งนี้หยุดพักหนึ่งคืนนอนกันนะจ๊ะพรุ่งนี้แล้วเดี๋ยววันที่สิบห้าก็ไปเชียร์ลิเกแม่ วัดสนามชัยอุ้ยขอบคุณจ้าให้เจ้าผีผีน้อยแม่เรียกผี <laughs> ใช่นุ่นเขาเก่งเหมือนพ่อสายเลือดพ่อนะคะ แต่แม่เขาอาจจะเล่นลิเกเก่งนะคะแม่เขาเป็นนางโกแต่แม่ไม่เคยเห็น ขอบคุณโรซ่าจ้าเป็ดน้อย ค่ะ อ่าใช่ใช่เขาเคยเล่าให้แม่ฟังว่าเขาออกอากาศวิทยุใช่ แม่นางเออใช่ค่ะแม่นางเขาก็เล่นลิเกนะคะเขาเป็นนางโคง แววเขาแววออกอยู่แล้วแหละเพราะมองว่าเขาเสียงดีพูดจาดีภาคก็เพราะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม ตอนนี้ติดงอมแงม แต่ยังไม่เคย ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะเนี่ยสี่ร้อยเก้าสิบเก้าคนนะทุกคนซื้อกลุ่มปิดหมดแล้วใช่ไหมคะ ฝากช่วยกันซื้อนะจ๊ะแม่อยากให้คนเยอะๆอ่าสิบห้าเจอกันวัดสนามชัยค่ะ ซื้อแล้วค่ะ ยังไม่ได้ฟังเลยจ้ะเมื่อวานนะแม่กินยาแล้วก็หลับไปดูอยู่ไม่ดึกนะคะ ซื้อแล้วค่ะโหขอบคุณค่ะ อืมโหน่ารักน่ารักมากค่ะใครที่ยังไม่ได้ซื้อก็ซื้อนะคะสิบเจ็ดเจอกันสายใหม่นะแม่ได้จ้าได้จ้า วัดหนองใหญ่สายใหม่นะคะ ซื้อตั้งแต่วันแรกซื้อแล้วค่ะ ค่ะ เป็นแต่หวัดแต่น่าเบื่อมากอะมันก็เจ็บคอไออะไรอยู่อย่างเงี้ย เออช่วยกันแชร์นะคะช่วยกันแชร์ช่วยกันซื้อ เจอกันวัดหนองใหญ่ค่ะ <laughs> ไม่ซื้อแล้ว ค่ะ เมื่อคืนไปเชียร์น้องนุ่นกลับมารอดู น้องเติ้ลต่ออ๋อค่ะ รอเจอยี่สิบสี่ วิหารหลวงพ่อ ศักดิ์สิทธิ์จ้าจ้าจ้าเจอกันนะจ๊ะ ซื้อตั้งแต่วันแรกโหน่ารักมากจ้ะ มีพักพวกเพื่อนฝูงก็ชวนกันคุยชวนกันซื้อนะจ๊ะเราก็เก็บไว้ดูย้อนหลังได้ ตอนนี้ไม่ซื้อแต่ซื้อแน่นอนค่ะจ้า ก็ทยอยซื้อกันนะจ๊ะจะได้เข้าง่ายๆนะ นี่เดี๋ยวแม่จะไปวัดเพื่อไปบอกขอสถานที่จัดงานไหว้ครูอะค่ะเดี๋ยววันนี้ไปคุยกับ หลวงพ่อวัดปักแรดนะคะ ยี่สิบแปดตุลามีพระบาทใช่ไหมคะ ไม่มีนะคณะแม่ไม่มีหรือว่าเป็นคณะพ่อน้องนุ่น ยี่สิบแปดไม่มีนี่คะงานใครอะคะ งานใครเอ่ย อ่ามาเล่นเพชรบุรีจะไปดูครับ อยู่ในกลุ่มแล้วค่ะโอ้น่ารักมากค่ะ ยี่แปดงานใครคะ ที่ ที่บารมีไม่มีนะคะ เข้ากลุ่ม ปิดงานไหว้ครูยังไงคะแม่ อ๋อเข้าไม่เป็นเหรอคะก็ ยี่แปดพย เออถ้ายี่แปดพยมีงานพ่อน้องนุ่นค่ะ โอ้ยจากสปปลาว คณะน้องรุ่งฟ้ากฤษดานี่แหละไม่มีค่ะ ยี่แปดไม่มีนะคะยี่แปดตุลาไม่มีงานค่ะงานที่ไหนคะ ไหนคุณลองบอกแม่ดิลองเตือนความจำแม่ดิเพราะในนี้ไม่มี วัดพระพุทธบาทของพ่อน้องนุ่น ถ้ายี่แปดพฤศจิกา อ๋อแล้วนุ่นร้องเพลงมัน <laughs> แล้วแม่จะรู้ไหมล่ะจ๊ะ เออ ถูกพูดจะตกใจเลยแม่ก็นึกว่าแม่ลืมงาน อ๋ออันนั้นไม่เกี่ยวค่ะอันนั้นไม่ได้ไม่ได้อยู่ในสมุดงานไม่ได้อยู่สมุดงานลิเก อืม อืม พี่จำไม่ได้หนูก็ไม่มีนะคะเพราะว่าลุงฟ้าไม่มี ทั้งสองเดือนเลยค่ะน่าจะเป็นงานพ่อน้องนุ่นมั้งคะ อุ้ยขอบคุณได้หมวกแล้วตัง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  <laughs> ย้อนอย่างนี้ยิ่งตกใจใหญ่เลย สามสิบกลุ่มปิดนาวารังสิตอ่าสามสิบเป็นกลุ่มปิดนาวานวนครนะคะ แต่ยี่สิบสองพ่อน้องนุ่น นาวารังสิต เออยี่แปดไม่มี พูดจะตกใจเลยแม่ก็นึกว่าแม่ลืมงานเจ้าภาพเงินไหนหรือเปล่า ถ้างานร้องเพลงไม่ต้องทักท้วงนะคะเพราะแม่ไม่ได้จดเอาไว้ งานร้องเพลงเขาต้องผู้จัดการเขาจดเอาไว้เองนะคะ อืม จ้า แม่จะจดแต่งานลิเกนะคะยี่ห้านุ่นแนทร้องเพลงนาวารังสิตใช่ค่ะ ขอบคุณพวงมาลัยค่ะ
มากที่สุดเลยเพราะว่าตอนนั้น
ฝนหยุดแล้ว เดี๋ยวแม่ขอตัวไป วัดก่อนนะคะ ไปขอสถานที่วัดจัดงานก่อน แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้าไม่ยุ่งอะไรจะมาเล่าให้ฟังว่า พระเจ้าว่าไงกันบ้างนะคะ เหมือนเห็นในเฟซของน้องแนทไม่มีค่ะโหคุณทักท้วงเงี้ยเดี๋ยวเราพาเราตกใจเลย งานลิเกไม่มีนะคะ ไม่มีจ้า อืม รอในกลุ่มจะงงเลย <laughs> แม่ก็งงนี่ยิ่งคุณทักท้วงนี่ยิ่งงงใหญ่เลย ไม่มีนะคะยี่สิบแปดอ่ะมีถ้ายี่สิบแปดพฤศจิกามีงานพ่อ น้องนุ่นลิเกนะคะแต่ยี่สิบแปดตุลานี่ไม่มีงานค่ะ นะคะ